สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้ก็มีฝนตกนะคะ ไม่รู้จะไปถ่ายตรงไหนนะคะ เพราะว่ามืดครึ้ม สักพักหนึ่งก็หายไปนะคะ ฝนเล็กน้อย วันนี้ทรายก็มีงานโบราณเก่าเก็บนะคะ สวยงามมากๆ เป็นไหมเนื้อนะคะ ไหมเนื้อก็คือไหมที่ใช้แก่นข้างในนะคะ ก็จะมีความแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความนุ่มมาก เนื้อก็จะเงาสวยนะคะ แล้วเวลาเราใช้นั้นก็จะทำให้นุ่มความพิเศษของไหมเนื้อนั้นก็จะมีความสวยงาม จะมีความเงา เส้นนั้นก็จะเสมอกันเรียงตัวได้สวยนะคะ เนื้องานก็จะมีความละเอียดและก็มีความปราณีต สำหรับไหมเนื้อนั้นคนส่วนใหญ่นั้นก็จะเอาเก็บไว้นะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นผ้าไหมพิเศษที่มีความปราณีตนะคะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นงานเก่าเก็บเช่นกัน เนื้องานก็จะสวย ไหมก็จะเป็นเส้นเล็กเรียงกันแล้วก็มีความเงา เนื้องานสวยงดงามมากๆค่ะ ชิ้นนี้เป็นงานสามตะกอนะคะ ความยาวนั้นก็มาตรฐาน หนึ่งคูณสองเมตรนะคะ เรียกว่าลายโคมข้างในนั้นก็จะมีสีสันที่สวยงาม แล้วในโคมนั้นก็จะมีสีต่างๆนะคะ ใน ลวดลายที่เราเห็นนะคะ ทรายก็ไม่รู้ว่าเป็นลายอะไร เพราะว่ามีมากมายสำหรับผ้าไหมของจังหวัดสุรินทร์แต่ละลายก็จะคล้ายกัน จะไม่ซ้ำแบบเลยนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือการใช้ไหมนะคะ บางคนก็ใช้ไหมจุน บางคนก็ใช้ไหมบ้าน บางคนก็จะใช้ไหมบ้านแล้วก็เป็นไหมเนื้อ งานสวยนะคะ อยากให้ดูเนื้องาน และลายแต่ละลายนั้นมีความปราณีตมากๆค่ะ เพราะว่าในลายนั้นก็จะมีสีสันหลากหลายสีที่แซมอยู่ข้างในนะคะ มองให้ลึกแล้วก็จะรู้นะคะว่ามันสวยงามมากๆเลยนะคะ สายก็มานั่งเจาะดูลายข้างในที่เป็นลายนั้นก็จะมีเส้นเล็กๆ และก็จะมีสีเขียวสีแดงที่ดูแล้วมีเสน่ห์มากๆค่ะ ลองเจาะดูข้างในแล้วจะรู้ว่าผ้าไหมนั้นสวยงามจริงๆ ทำได้อย่างไรที่มีสีสันมากมายบนท้องผ้านะคะ ร้อยสีพันลายบนท้องผ้าก็เป็นงานที่ไม่ธรรมดานะคะ ถ้าคิดดีๆคนที่มัดหมี่ก็ถือว่าเป็นอาจารย์ได้เลยนะคะ เพราะว่ามีความเก่งสามารถเอาแต่ละสีนั้นมาไว้บนท้องผ้าให้เราได้ชื่นชมก็ดูแต่ละสีนะคะว่างดงามมากๆน่าชื่นชมมากๆเลยนะคะ แทบจะไม่ต้องต่อเลยสำหรับราคานะคะ เพราะว่ามีจินตนาการที่งดงาม แล้วก็มีความขยัน แล้วก็มีความปราณีตจริงๆนะคะ งดงามจริงๆค่ะ พูดไปก็เยอะเหลือเกิน รู้สึกว่าคนบรรยายนั้นจะเยอะเหลือเกินนะคะ เอาเป็นว่าใครชอบชิ้นนี้ก็ทักมาสำหรับทรายนะ ทรายคิดว่าชิ้นนี้เป็นสีสันที่สวยงามมาก แล้วก็เป็นไหมเนื้อด้วย เป็นงานเก่าเก็บนะคะ น่าสะสมมากๆค่ะสนใจทักทายได้นะคะ สีสันที่งดงามมากเลยนะคะ
Days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go?
ชิ้นที่สองก็จะเป็นงานสามตะกอเช่นกันนะคะ เป็นไหมเนื้อเช่นกัน เป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ชิ้นนี้ก็จะมีความละเอียด เพราะว่างานที่เป็นไหมเนื้อนั้นก็จะเป็นงานที่มีความปราณีตนะคะ เนื้องานสวยมากเช่นกัน เป็นไหมเส้นเล็กนะคะ ความยาวมาตรฐานหนึ่งคูณสองเมตรเนื้องานก็จะสวยจะมีสีสันเล็กๆ ใครที่ชอบลายเล็กๆก็ต้องเป็นชิ้นนี้นะคะ งานโบราณเก่าเก็บเช่นกันนะคะ เนื้องานนั้นนิ่มละเอียดมากๆค่ะ ท้องผ้านั้นก็จะเป็นสีดำส่วนบนท้องผ้านั้นก็จะมีลายเล็กๆ ใครที่ชอบลายเล็กก็ต้องเป็นชิ้นนี้นะคะ ดูคลาสสิกข้างในลายคมเล็กนั้นก็จะมีสีแดงสีขาวนะคะ งดงามดูข้างในนั้นก็จะมีมิติอีกจะมีลายเล็กๆข้างในแซมนะคะ เนื้องานสวยมากค่ะ สำหรับในปัจจุบันนี้ก็บอกตรงๆนะคะ งานที่เป็นไหมเนื้อนั้นหายากมากแล้วก็อาจจะแพงด้วย แต่ชิ้นนี้ก็เป็นงานโบราณเก่าเก็บก็ถือว่าไม่แพงนะคะ ทุกวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะใช้ไหมจุนนะคะ แต่นี้เป็นงานโบราณเก่าเก็บก็จะเป็นไหมเนื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สนใจทักทายมาได้ วันนี้ก็มีแค่สามชิ้นเอง ขายไม่ได้เจ้าของคลิปก็จะเก็บเองนะคะ ชิ้นที่สามนะคะ เป็นงานสามตะกอเช่นกัน เป็นงานโบราณเก่าเก็บนะคะ แล้วก็เป็นลายที่แปลกด้วยค่ะ ในปัจจุบันก็จะไม่มีแบบนี้นะคะ ดูดีๆก็จะแปลกมากๆค่ะ มีลายโคมใหญ่แล้วก็จะมีลวดลายข้างใน ในลายข้างในนั้นก็จะมีสีแดงสีเขียวสีเหลืองนะคะ ท้องผ้านั้นก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้ม อ่า ไม่ใช่สีดำนะคะ เป็นงานไหมเนื้อ เนื้อก็จะมีความนิ่มเงามากๆค่ะ อ่า ใครที่อยากได้งานโบราณเก่าเก็บ อ่า สมัยนี้จะไม่มีลายแบบนี้อีกแล้วนะคะ สนใจทักทายมาได้ อ่า ความยาวนั้นก็หนึ่งคูณสองเมตรเช่นเคยนะคะ เนื้องานสวย สำหรับสีนั้นก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ มีเชิงล่างนะคะ เป็นสร้อยดอกหมากแล้วก็จะเป็นงานทอสอดริมด้วยนะคะ เนื้องานจะนิ่มสวยมากๆค่ะ แล้วก็เป็นลายที่แปลกด้วยนะคะ ปัจจุบันจะไม่มีอีกแล้วนะคะสำหรับลายนี้ งานชิ้นนี้ก็จะเป็นงานที่มีอายุมากนะคะ เพราะว่าเป็นงานโบราณเก่าเก็บ ใครสนใจชิ้นไหนทักทายได้นะคะ วันนี้มีแค่สามชิ้นเท่านั้น งานเก่าเก็บนั้นเป็นงานที่มีคุณค่านะคะ แต่ว่าบางทีเราก็จำเป็นต้องใช้จ่าย เราก็ต้องเอางานเก่าเก็บนั้นมาขาย ใครมีเงินก็สามารถซื้อเก็บได้นะคะ สวยงามจริงๆนะคะ สนใจชิ้นไหนทักทายได้ค่ะ เนื้องานละเอียดนิ่มมาก ทุกชิ้นงานสวยนะคะ มีคุณภาพมากค่ะ ไม่มีตำหนินะคะ แล้วก็จะมีการทอสอดริมทุกชิ้นงาน ความยาวนั้นหนึ่งคูณสอง อ่า มาตรฐานทุกชิ้นงานเลยนะคะ สนใจชิ้นไหนทักทายได้ สายก็จะอาบน้ำยา ทำนิ่มแล้วก็ส่งฟรีด้วย ราคาก็เท่ากันนะคะ สามพันสองร้อย บาท อ่า สนใจชิ้นไหนก็ทักมา ราคานั้นก็พูดคุยกันได้นะคะ ราคามิตรภาพ อยากให้ได้งานที่ อ่า ส่งคุณค่านะคะ เป็นไหมบ้าน แล้วก็เป็นไหมเนื้อด้วย เป็นงานเก่าเก็บ อ่า น่าสนใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สำหรับการรับชม เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน ขอบคุณจริงๆนะคะ